เฮ้ยทัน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 ชนได้หมดเลยทันทันเพื่อนทัน ทันทันไม่สนว่าใครไม่สนว่าไม่สนว่าลูกของใครไม่สนว่าลูกใครสัตว์เอา ล้มล้ม
เฮ้ยอาจารย์ช่วยก้อนหน่อย
ชนได้เนี่ยเอาหลัง
เฮ้ยสายมือเพื่อนสายมือสายมือ
เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
ลุกเล่นเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยกูตาย
กูสินะคนเดียว จะให้ผิว
ปิดเยอะลงปิดเยอะ
อ่ะ
ลงปิดเยอะ
ตายตายตาย
บุญตายบุญตาย
ขวามา
พี่พี่ตาย
สัตว์เอ้ยน่าฆ่าแม่งก่อน ผมน่าฆ่าแม่งก่อนมาเฮียแม่งมาไม่กี่คนด้วยแก๊งนี้ทศกัณฐ์
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โดนยิงนะโดนยิงนะ
พี่เกิดนะพี่เกิดพี่เกิดพี่เกิด
ทีบทีบทีบ
เบรกให้ เบรกอีก
พี่ด้านหลังเยอะค่ะพี่
เออเบรกให้
หลังรถเนี่ย
พี่ตอนนี้
ไล่ชุบไป เออโฟกัสอยู่ โฟกัสอยู่ เล่นไป เออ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 
ทศกัณฐ์มาอีก พี่เราไปไป
เพื่อนกลับมาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมช่วย
อยู่นั้นนะ
ดีไปมา
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบไปหล่อแล้ว
เด็กให้
ชาลีหน่อยไปเอาชาลีหน่อย ไปเอาเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนหน่อย
เด็กให้
หล่อแล้ว
เพื่อนเราอยู่ในกลุ่มปะวะ
เบรกให้เบรกให้
ไอ้ชุบพี่ชาลีแล้ว
เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่ล้อมหนึ่ง
ชุบชาลีแล้วชุบชาลี
แวนรอหลังแวน
ผมไม่ขึ้นไม่ได้พี่มันขึ้นไม่ได้
สวยแวนสวย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่รู้เรื่องพี่เหนียวผมชุบพี่เหนียวเอง
ชุบต่อเลยชุบต่อ
ดูไว้ชุบให้หมดดูไว้
เบรกให้ช่วยหมด ชุบกลับมาให้หมด
ยิงหน่อยบนไอเอ็กบนไอเอ็กยิงให้หน่อยบนไอเอ็ก
ล้อมหนึ่ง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 บ๊อบรอ เอาเร็ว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 
ตีแป๊กเขียว
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
สวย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 พี่ระวัง
เออกูรอตัวเองอยู่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
กันแล้วพี่เหนียวกันแล้ว
ยิงให้ แล้วก็กลับมา
งานนี้เกิด
ไหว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 
ล้มล้มล้มชุบไปชุบไปเลยไปยาวชุบไป ไปยาวเพื่อนเลย
ไฟก่อนขับไปร้อนกลับไปลงไฟ
กลับมาคำรอนถอยกลับมา
คาเมรอนคาเมรอน
ไปกันให้หน่อยเก็บ
ขับรถไปไหลมั่วแล้วก็เกียร์ไป
ชุบเลยชุบเลย
ไหวชุบเลยชุบเลยชุบเลย เอาเบรกให้ เบรกให้
คาเมรอนดันมาหน่อยดันมาหน่อยคาเมรอนดันมาหน่อย
เบรกให้มันเบรกให้เบรกหลังให้ ดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้ชุบเพื่อนด้วย
ออกมาเร็วๆเฮ้ยออกมา ออกมาเล่นข้างนอกให้หมดออกมาเล่นข้างนอกให้หมด
ผมที่เป้พี่
เคลียร์เคลียร์
เตะชุบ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 เพื่อนชุบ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 
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ออกมาเล่นข้างนอกลูกปิด
ตรงหน้ามึง
ออกมาเล่นข้างนอกด้วยกัน
ชุบให้เอา
ชุบชุบไปเทสชุบ
เตะให้
วนมาทางนี้มึงวนมาทางนี้มึงวนกลับมาทางนี้ไอ้โม่
เตะให้
วนมา
เฮียคนละแกง
วนมาทางนี้วนมาทางนี้ วนมาเลยวนมาเลยวนมาทางนี้
เอ็นทีอาร์ออกมา
ตีหลงหน่อยตีหลงหน่อย
ช่วยฉีบ้านหน่อยช่วยฉีบ้านหน่อย
วนมามึงวนมา
หวยก็ไม่ได้ยิงช่วยหล่อเลยกู
ไอเฉินไปชุบไปเฉินไปชุบ
วนมามึงวนมาวนมาวนมา เฮ้ยหูจะด่ามึงเรียกเพื่อนนี่เหรอ
วนเข้ามาในได้ด้วย
เรียกเพื่อนหน่อยไอ้เอาแล้วมึงวนมา วนมาเลยวนมาวนมา วนมาวนมา วนเข้ามา
ยังไง
วนตามมาวนตามมามึงวนตามมา วนตามมา วนเข้ามา
ดูไว้ฟังกูวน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 เข้าข้างในดูไว้วนเข้าข้างในดูไว้วนเข้าข้างใน
วนเข้ามาเลยข้างในเฮ้ย
ดูไว้วนเข้าข้างในดูไว้วนเข้าข้างในเร็ว
เอาดูไว้ก่อนมึงเอาดูไว้ก่อน เข้าไปเล่นข้างในเข้าไปเล่นข้างในเลย
เฮ้ยช่วยชุบตรงกลางช่วยชุบ
ตื่นแล้วเข้าไปเล่นข้างในเล่นมีด
ไปไอ้ยาไม่ต้องหลุดเข้าไปไอ้ยาฟังเสียงพี่ไม่ต้องหลุดเข้าไปค่อยๆเคลียร์ข้างนอกก่อน
แล้วมึงเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เข้ามาเร็วเอ็นทีอาร์เข้ามาดูเลย
ดันมามาเล่นมาเล่นกลาง
เคลียร์ข้างนอกก่อนเคลียร์ข้างนอกก่อนไอ้ยาเคลียร์ข้างนอกก่อนฟังเสียงพี่
ช่วยไหนหน่อยเว้ยเทียช่วยไหนหน่อยเว้ย เทียเข้ามาเล่นไหนเว้ยเทียเทียเข้ามาเล่นไหนเว้ย เข้ามาแล้วล้ม
เยอะอยู่นะข้างหลัง
เข้ามาแล้วล้ม
พี่ตัวชุบได้ปะ
เข้าเข้ามาข้างในเข้ามาค่อยเล่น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 เบรกให้หลง เบรกให้หลง
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกู
อ้าวเฮียโอ้โหไอ้หลงกันล้มด้วยไอ้ส้นตีน เออไหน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 
ด้วย
มาเดินเดินเดินกูตายกูตายกูตาย
เมียเขาไปเมียเขาไปเมียเขาไป
ชุบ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 พี่เขาได้ดิ
ปืนหลังเข้าปืนเราหลังเข้า
เฮ้ยเขามีสวย ไปกันท่านหน่อยดิพี่พี่ชายใหญ่ ทั้งหลาย
อยู่น้องโอ๊ยมึงหมดมึงก็ไปเล่น
สวย
มึงเรียกเพื่อนมารวม
สวยเพื่อนกูกลับมาแล้วสวยสวยลงสวยสวยสวยลงสวยสวยสวยเดี๋ยวกูโฟกัสปืนขาตายให้ปืนขาตายให้ชุบเลยชุบเลยไม่ต้องเล่นเยอะชุบเลยกูโฟกัสให้
ลูกหลังพี่ลูก
เบรกให้นก
พี่เฉิน
เบรกให้บ๊อบ
สวยสวยสวยครับพี่
เบรกให้
เข้าหลังนะ
เบรกให้อีก
ดูดิบิน
เอทีอาร์มาเอทีอาร์มาเอทีอาร์มา
บอกบอกบอกต่อไปหน่อยบอกต่อไปหน่อยเอทีอาร์เข้าหลัง
เบรกให้
ไม่ต้องไปเอาเพื่อนนะ
เอเดียเข้าเอาต่อต่อใจเย็นใจเย็นไม่มึงพยายามเล่นกล่องกลุ่มไว้หน้ากระดานเนี่ยหน้ากระดานที่มึงเล่นกันนะ
เอทีอาร์จะเข้าเอทีอาร์จะเข้า
ใจเย็นไม่ต้องลึกเอทีอาร์ไม่ต้องลึก
เฮ้ยดูไว้ฟัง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 ดูไว้ฟังมึงค่อย rotate โยกไปทางรถคาเมลอนมึง rotate โยกไปทางรถคาเมลอน
อุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อน
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมามึงโยกไปตรงบริเวณคาเมลอนมึงจะได้เปรียบ
อุ้มเพื่อนหน่อยมาอุ้มเพื่อนหน่อยมา
เจ็บป่ะพี่
กูเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเอาเพื่อนมาจุบเอาเพื่อนมาจุบ
เออมึงเข้าประกบหามันเข้าเข้าประกบหามันเด็กให้เออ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 
อ๋อโอเคครับ
เข้าประกบเข้ามาบิลลี่หลังบิลลี่สวยมาเอนิเมะเพื่อนบิลลี่
ต่อยมาต่อยมาต่อยมา
เพื่อนตายตรงนั้น
ค่อยๆถอยมาด้วยค่อยๆถอยมามึงถอยกลับมามึงถอยกลับมาเซตกันใหม่มึงเซตกันใหม่มึงเซตกันใหม่ตอนนี้ชุบได้
พี่พี่เฉินพี่เฉินเดี๋ยวผมกลับไปดูเพื่อนข้างหลังให้ผม
เออเออเออเซตเซตกันใหม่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 ค่อยๆค่อยๆพี่ไม่มีว่ะพี่ไม่เหลือยาวิ่ง
ใครมียาวิ่งบ้างตอนเนี้ย
มึงเช็ค เอ ดี ตัวด้วยนะ
เซตกันใหม่เซตกันใหม่ฟัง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 ใครมียาวิ่งมึงวิ่งไปฉกเพื่อนกลับมาใครมีใครมียาวิ่งไปฉกเพื่อนกลับมา
กระเป๋าเบอร์
ยาวิ่งว่ะ
ไปฉกเพื่อนกลับมาไปฉกเพื่อนกลับมาค่อยๆฉกกลับมาแล้วเซตกันใหม่ไหว
เอ ดี เอ ดี เอ ดี
เฮ้ยเพื่อนโดนตรงโต๊ะตรงนู้นพี่
มาขวาหน่อยพี่เพื่อนเอาขวาพี่เพื่อนเอาขวา
ไม่มึงชนขับรถไม่คุ้มอย่าชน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 ไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าชนไม่ชนเพื่อนไม่ชนไม่ชนไม่ชนไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มถอยออกมา
ไอ้มึงเช็ค เอ ดี ตัวด้วยนะใครไม่มีบอล
เออมึงถอยออกมามึงถอยออกมามึงโฮกันใหม่มึงโฮกันใหม่
ดีผมเหลือหนึ่ง
มึงมึงชนก่อนมึงก็โดนปิด
เอ ดี ก่อนเนี่ยมีเวลา
กูมียี่สิบมียี่สิบ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งพี่
อ่ะมึงเคลียร์ของใหม่อ่ะมึงเคลียร์ของกันใหม่
หนึ่งสามสองหนึ่งสามหกสองหนึ่งสามหกสอง
หนึ่งสามสี่
มีป่ะมีใครไม่มีป่ะ
ทีนี้ทีไม่ทีนี้ทีนี้ทีนี้กูถามก่อนไม่ฟังก่อนฟังก่อนทีนี้มึงถามก่อนมีเพื่อนหลบเพื่อนเพื่อนไปตายหลบตรงไหนไหมตรงเรามีเพื่อนตายหลบตรงไหนไหม
ไม่ถ้าได้กูรู้สึกว่าทางเข้าเว้ย
เช็คกันแล้วผมเช็คกันแล้วไอ้ชาคุมอยู่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ว่าต้องต้องต้องไล่ต้องไล่คาร์บอนไปใช่ชนชนเอาเพื่อนไม่พี่ว่าพี่ว่าต้องชนเอทีอาร์ไว้เพราะเอทีอาร์จะหนีเพราะเอทีอาร์มันน้อย
เออชนเอทีอาร์เพื่อน
ไม่แต่แต่ฟังก่อนฟังก่อนแต่แต่ไม่ได้ชนเอทีอาร์สุดตัวนะแพท pattern เราต้องการแค่แค่ไล่ให้กลัวแล้วเออแค่เอาเพื่อนแค่เอาเพื่อนไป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 แค่เอาเพื่อนไล่ให้มันไล่มันไป
ถ้ามันจะชนเราเราก็ต้องเอา
เออชนต้องเอาเออไล่ไปไล่ไปไล่ไปยังไงก็กลัว
เอาเพื่อนมาชกเอาเพื่อนมาชกเอาเพื่อน
เช็คเพื่อนในพุ่ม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 
ซ้ายพี่
เดี๋ยวเพื่อนในพวก
เช็ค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 
เช็คเพื่อนหน่อย
แกเราเด้งหน่อยแกเราเด้งหน่อย
ไอ้มีแก๊งเราอยู่เปล่า
เบรกให้ล้มล้ม
ไอ้หลงจะเด้งเฉยไอ้หลง
สวยค่อยๆค่อยๆกลับมาค่อยกลับมาทีละ step กลับมากลับมาทีละ step ค่อยๆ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสุดท้ายมันจะโดนมันจะโดนคาร์เมลอนบีบค่อยๆฟัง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 ไม่ทีนี้ทีนี้ฟัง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 เดี๋ยวเราจะค่อยๆบีบไปเรื่อยๆและจะไปชุบเพื่อนตรงรถคาร์เมลอนโอเคป่ะเข้าใจนะอ่ะมาไปไปต่อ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 ค่อยๆเพื่อนค่อยๆอีกไปอีกไปขยับอีกขยับอีกขยับอีกขยับไหลเดียวกันขยับไหลเดียวกันไล่อีกไล่มันอีกไล่มันอีกต้องไล่มันอีกต้องไล่มันอีกไล่บนไล่บนไล่บนไล่มันลงไป
พี่หลงเรียกพี่
พี่เฉินพี่หลงเรียกพี่
ไม่หลง
เฉินเฉิน
ไม่เพื่อน
เพื่อนด้วย
กลับกลับ
กลับกลับมันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนเฮ้ยไอ้เฉินมันจะกลับมาเอาศพ
ให้มันไปชน
เขาว่าคาเมลอนไหมคะ
อ่ะได้กันไล่กลับไปไล่กลับไปไอ้มึงไอ้ใครไม่จบเพื่อนไล่ออกมาจบเพื่อนเราออกมาชนคาร์เมลอนมาชนคาร์เมลอน
ไอ้เหี้ยไม่ลง
ถือปืนไว้ถือปืนไว้
มึงเยอะจริงป่ะวะไอ้เหี้ย
ได้ไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องวิ่งหนี
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
มึงชนเลยไอ้เหี้ยชนเลย
มึงกลับมามึงกลับมารวมกันมึงกลับมารวมกันมึงเชื่อกูเล่นหน้ากระดานสู้ได้หมดอะเล่นหน้ากระดานไว้ เล่นเหมือนที่มึงเล่นเทนนิ่งอะหน้ากระดานไว้
เปลี่ยนมีดด้วยเปลี่ยนมีดเข้าไปเล่น เปลี่ยนเข้าไปเล่นเปลี่ยนเข้าไปเล่น
เบรกให้เอาไม้ตีมันเบรกเองเอาไม้ตีมันเอาไม้ตีมัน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 เออเออเออเบรกให้กูเบรกเองกูเบรกเองไว้ใจไว้ใจปืนกูไว้ใจปืนกูเพื่อนไว้ใจปืนกู
ไหลมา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 เฮ้ยคาเมลอนไหลมาคาเมลอนไหลมาคาเมลอนไหลมา หน้าคาเมลอนมึง
ไว้ใจปืนกูมันหลุดแล้วมันหลุดมาเดียวมันหลุดมามันหลุดมา
เอาเอาเจิดดิเอาเจิดดิเอาเจิดดิ
เออมันฆ่ากันเอง
มาคาเมลอน มึงไหลออกมา
กดกดให้หน่อย
ไหลออกมาข้างหน้าเร็ว
กดให้หน่อย
ไหลมาไหลมา
ไม่พี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
เยอะเยอะคาเมลอนมึงไหลออกมาข้างหน้าดิ เรียกเพื่อนออกมาเรียกเพื่อนออกมา
ไก่หมดอะไรไก่
แล้วมึงออกมาเลย
ออกอะไรไก่ไก่มันหมด
มันนี่ดิปากดี
ล้มล้ม
มันนี่ดิ
ล้มล้ม
แลนตัวชัวร์เลยเจม
ลูกเดียว ล้มล้ม ค่อยๆได้กลับมาค่อยๆได้กลับมาเรื่อยๆเพื่อนค่อยๆเคลียร์ไปพวกมึงเคลียร์ได้หมดเลย
มึงเพื่อนกูดูไป
ไอ้เธอกลับมาล้วง
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ไอ้ดูไว้มึงต้องเล่นนอกรั้วดูไว้มึงต้องเล่นนอกรั้วปล่อยยาไปก่อน ไม่คุ้มแบบนี้ไม่คุ้ม มึงแยกสองคนสองฝั่งไม่ไหว
มึงมึงเคลียร์ศพข้างในให้หมดไอ้
พี่บินโดนนะเว้ยข้างในอ่ะ
ออกมาออกมา
เดี๋ยวเอาบิลลี่คืนได้มึงฟังกู
ออกมาออกมา
ค่อยออกมาปล่อยบิลลี่ได้มันเอาตัวรอดได้มึงปล่อยบิลลี่ไปมึงเอามึงเอาคำรอดก่อนหมดแล้ว เอาไว้หมด ยิงให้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 น้องยิงให้ยิงให้พี่ยิงให้บิลลี่พี่ให้โดดมามามาข้ามมาข้ามมาข้ามมาเบรกให้เบรกให้เออมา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 อย่างก็ได้มาอย่างอย่างก็ได้มามาเลย
จะปีนจะปีนตามไปตรงนี้
ไอ้เหี้ยเขาเป็นรอดตัวใครตัวมันไอ้เหี้ยเขาเป็น
ปล่อยปล่อยให้มันข้ามมาไอเดีย ให้มันข้ามมาไอเดีย ล้มหมด ข้ามมา
ตามกูกูไปแล้ว
อันนี้มึงฟังกูเอาเอาคาร์เบลอนเนี่ยกองกองรวมกันไว้ก่อนเอาคาร์เบลอนกองกองรวมกันไว้ก่อนมันจะได้ง่ายเอามากองรวมกันไว้
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกไม่ต้องอุ้มเพื่อนไอ้ดอกไม่ต้องอุ้ม
ไม่ไม่แค่ขยับนิดเดียวหลงแค่ขยับนิดเดียวเหมือนขยับออกห่างกันหน่อยมันมันมันทบมันตกมันทับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหี้ยได้หมดไอ้สัตว์
อ่ะงั้นก็ชน งั้นก็ชนงั้นก็ชนให้หมดอีกที่เหลือไอ้ยามเหลือแค่นั้นเอง
มาแล้วเดี๋ยวกูเอง
มันหลุดเฮ้ยเอาเลย
ไอ้ดามเล่นไม่กุ๊บเล่นไม่กุ๊บไม่ต้องลุ้นกัน
เล่นกลางหน้าหน่อย
ตัวไหนมันลงมา
ดูว่าชนไปเลยหน้ากระดานเดี๋ยวชนไป
มึงแบกไม้เลยหมด
เฮ้ย น้องเอาน้องไหนวะ
เบรกไม้เพื่อนเบรกไม้เพื่อนไว้
ให้
อย่าหลุดอย่าหลุดเขาเล่น
ให้
อย่าหลุดเขาเล่น
จุบเพื่อนจุบเพื่อนจุบเพื่อน
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน
เพื่อน
แล้ว
อุ้มไปดิอุ้มไปดิ
อย่าฆ่าเพื่อนนะอย่าฆ่าเพื่อนนะเอาเพื่อนมารีก่อนนะ มึงเห็นไหมเพื่อนตายตรงกลางอ่ะ
ขอก้อนหน่อย
ไม่ตาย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 
ตัวลง ไอ้ยามึงเบิร์ดก่อนอย่าแยกเล่นลุงเบิร์ดกันก่อน
เฮ้ยเพื่อนตายตรงไหนบอกด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนตายกันน่ะ
พี่ระวังใครอ่ะ
ไหน เออยิงอยู่อยู่ทองยิงให้ให้ทองยิงให้ มาช่วยกันเล่นกันหน่อยเฮ้ยพวกมาช่วยเล่นกันหน่อย
รีเพื่อนรีเพื่อน
ต้องฆ่าปืนแล้ว เล่นเยอะไอ้สัตว์ ค่อยๆเล่นไปมันจะหมดแล้วค่อยๆเล่นไปมึงดันขึ้นไปมึงดันขึ้นไปดันขึ้นไปไหวสบายสบายสบายเลย สบายสบายสบายเออกระโดดเข้าไป
เอาให้หมดเอาให้หมดบ๊อบจะตายแล้ว
ไอ้กูตาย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 
ตายพี่ตาย กูเอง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 
ดีชุบหน่อยดีใครมี
วาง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 ดูวางดู
ชุบแล้ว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 
กูชุบกูชุบพี่เหนียวกูชุบพี่เหนียวขวามือ
ลีข้างหลัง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 ลีเยอะมาก
เฮ้ยที่เหลือที่เหลือที่เหลือมานี่ได้ปะออกไปช่วงนอกได้ปะ
กล่องหมดแล้วเนี่ย
อ่ะกล่องหมดแล้วนี่ใช่ปะ
ตีกันแทบตายสุดท้ายกล่องก็ไม่ได้
พอแล้วพอแล้วบอกเขาพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนกล่องมาหมดแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วกล่องมันจบแล้วกล่องมันจบแล้วกล่องมันไม่มีแล้วกล่องมันไม่มีแล้วเพื่อนพอออกแล้วออกออกแล้วออกแล้วพอแล้ว
เชื่อมันว่ะตายตัวเลยสัตว์
ตีกันแทบตายแม้แต่กล่องก็ไม่ได้จับ
สุดท้ายไม่ได้
โอ้ยกำลังจะดีมาเอาเลยเนี่ย
ไม่ได้เฮียอะไรเลย กล่องก็ไม่ได้
เอียกระตาก
กลับเพื่อน
พี่พี่พี่ลืมเพื่อนพี่
เฮ้ยเช็คเพื่อนกันด้วยเช็คเพื่อนกันหน่อยดูไว้ไปเช็คเพื่อนก่อน
เยอะ
นี่นี่ชุบยังอ่ะ
บอกแล้วมึงยังมีเอดีชุบอีกเหรอกูถามจริง
มันปะ มันปะ ผมบอกแล้วโคตรมันเลย โคตรมัน มันชิบหายลูกเนี่ยโคตรมัน
นี่พี่ เลยครับ
เจ้าแผ่นกวินไปโดนที่ไหนมาจ๊ะ
ไปโดนออกจังหวัดสุดท้ายพี่
อ๋อ
จังหวัดคาเมลอน
อมอมทศกัณฐ์ให้
พี่คนมันอ่ะมันมาก
นีออนว่างปะ
ดูดูเพื่อน
หลานีออนว่างปะรถบัส
เอ้ยมึงมึงมึงช่วยเช็คช่วยเช็คช่วยเช็คในพุ่มด้วยนะช่วยเช็คในพุ่มด้วย
เออเช็คเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
ทั้งเพื่อนเราทั้งพวกเขาอะเช็คในพุ่มให้เขาด้วย
ได้นะถ้าผมไม่ได้แล้วช่วยช่วย